โอเค เสร็จแล้วค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ FC ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินกันตามสบายนะคะ ครัวป้าบัวหลอยจังหูมาในแนวใหม่ ผัดวุ้นเส้นไม่เหมือนใครนะ ผัดวุ้นเส้นนี่สไตล์แม่บัวนะ ไม่รู้ว่าได้เรียนมาจากไหน แต่ว่าทานอย่างนี้ตลอดนะคะ แม่บัวไม่เคยผัดวุ้นเส้นแบบใส่ซีอิ๊วใส่ กะหล่ำไม่เคยนะคะ แต่ว่าทำแบบนี้ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ แม่บัวมีหมูนะคะ กุ้งแห้ง นี่ไข่ นะคะใส่น้ำมันนะมีนี่สำคัญกระเทียมดองน้ำกระเทียมดอง นะคะ หอมใหญ่ แครอท ข้าวโพด มะเขือเทศ ผักขึ้นช่าย ต้นหอม โอเค น้ำมันอย่าเยอะนะจ๊ะ โอเค ไหนกระเทียมสับกระเทียมสับ ใส่ลงไปก่อนนะคะ เพื่อความหอม โอ้ยตีอยู่หรอ ไม่ต้องสับ แล้วก็เครื่องปรุงรส ให้กระเทียมหอมแต่อย่าไหม้นะคะ
หอมหอม
เอาแค่หอมก่อน นะคะเชฟ
กระทะอยู่ในมือเชฟฤทธิ์แล้วไม่ต้องกลัวครับช่องนี้เขามืออาชีพ
เดี๋ยวก็ วันนี้แม่บัวใช้สันยาวนะ สันนอก
อืม
ใช้สันนอก200 กรัมไม่มากหรอก
แน่นอนนิดนึง
ใช้สันนอก200 กรัมนะคะ
โอเคเลยกระเทียมเริ่มแล้ว
กระเทียมหอมแล้วค่ะ
ใส่ได้เลย
ผัดเลย โอเค ไฟแรงได้เลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะแรง
ไฟแรงได้ไหม
สุดแล้ว
สุดแล้วก็โอเค สำหรับวุ้นเส้นวันนี้แม่บัวใช้วุ้นเส้น วุ้นเส้นที่แห้งๆอ่ะ นะคะ แม่บัวซื้อมาโลนึงเห็นเขาขายในเฟซก็เลยแต่วุ้นเส้นนี้ต้องแช่ก่อนครึ่งชั่วโมง20 นาที ปกติที่บ้านใช้วุ้นเส้นสดสบายไม่ต้องมานั่งแช่แต่นี่แช่แล้วนะคะ
ผมมายืนบังลมให้
ไม่เป็นไร
ดีแล้ว เราได้ทานข้าว
อันมู่เลยว่าต้องใส่น้ำตาลนะมู่
เดี๋ยวจะพัด ใส่ได้หน่อย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลา ผงปรุงรส อันนี้ไปล้าง สุกไหมพอ เริ่มตึงตึง ใส่เลย
เคลียร์หมูไว้ข้างๆเนาะ
เออเราได้ทอดไข่ให้ไข่เซ็ตตัว แต่ เหมือนกับผัดไข่อะเราไม่ต้องมาทอดไข่แล้วไปใส่จานเสียเวลา เราก็ทอดไปในกระทะเนี่ยเดี๋ยวให้มัน
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดค่ะ
สีสวยจัง
ไข่เป็ด แม่บัวชอบทานไข่เป็ด
สีสวยเลย ผมว่าสีมันสวยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ค่ะ เอาให้มันเซ็ตก่อน
อืม
ให้มันเซ็ตแล้ว นั่นหน่อยให้มันแตก
ว่าแต่ก็
แตกตรงนั้นแหละค่ะ
แกใส่
โอเคให้มันเซ็ตเลย ค่อย ย้ายไปโดนหมู ให้เซ็ตตัวสุกตรงนี้เลย ครูสอนเชฟได้อีกแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร
เปล่าเชฟเขามืออาชีพจริงๆคือถ้าเป็นผู้ช่วยก็คือผู้ช่วยใช่ไหมคือทำตาม
เออ
เพราะว่าเขาในครัวเขาจะมีแบ่งใช่ไหมฮะ
แบ่งครับ
ว่าอันไหนใคร
ค่ะเอาให้สุกนะคะให้ไข่เซ็ตตัวก่อน
ใครเจ้าของสูตรก็ว่าตามคนนั้นเนาะ
เอาให้ไข่เซ็ตตัว
เอาตามนั้นแต่ละ
ใช่
นะคะ
โรงแรมเอาตามสูตรของโรงแรมนั้น
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
<laughs> แต่ละสูตรไม่เหมือนกัน
โอ้เซ็ตแล้วนะคะรวมเลยได้รวมตีรวมได้เลยค่ะ อ่ะ
อืมสวยงาม
เอานี่ก่อนของแข็งๆใส่ไปก่อน ของแข็งใส่ไปก่อนของที่สุกช้า อันเนี้ยอ่ะใส่ไปเลยอ่ะไอ้นั่นมะเขือเทศจะพึ่ง
อืมมะเขือเทศที่หลังเนาะจะได้ไม่สลด
หอมใหญ่ใส่ได้นะผัดไปเลย อ้าวคราวนี้เราใส่
ของสำคัญ
ของสำคัญของแม่บัว
กระเทียมดอง
กระเทียมดองน้ำกระเทียมดอง
ซอยไว้นะฮะ นี่จะหอมนะกระเทียมดอง
ค่ะ
กระเทียมดองเขามีกลิ่นเฉพาะของเขานะเชฟ
ค่ะ
เดี๋ยวไหม
ใส่เลยจ้ะ ใส่ <coughs> ซอสมะเขือเทศนิดนึง1ช้อนโต๊ะได้ กับ ซอสพริก <laughs> เอาจากนี่ อ๋อนี่ก็ซอสมะเขือเทศไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ ให้แห้งนิดนึง ใส่วุ้นเส้นได้เลยเยอะไปไหมเนี่ย
อ๋อ ให้มันแดงมาเลย
ใส่กุ้งแห้งนะคะของเรามีกุ้งแห้งด้วย โอ้โห
อืม ทรงเครื่องนะเนี่ย
อร่อย ทรงเครื่อง
เรียกว่าทรงเครื่องได้เลยมั้ง
ตัวกินข้าวแล้ว
ไม่คือ
เนี่ยแกงเนี่ยแกงก๋อยซึ่งกับผัดไอ้อันปีแล้ว
เออ
ได้ถึงอันพอแล้วเดี๋ยว แกไม่กินเว้ยไอ้นั่นนะแกกินแต่เนื้อหมู ผัดปีแล้วผัด
ไอ้เลย
ซึ่งน้องนี่มันไม่เข้าใจบอกหนูต้องผัดแต่หมูไว้นะถ้าผัดผักแกจะขายหน้าแกไม่กิน
เราก็ปรุงรสนะคะเชฟ
ผัดวุ้นเส้น
1 2
ก็ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ
มันหอย1ช้อนนะคะ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลสัก1ช้อนชานะคะ1ช้อนชาพอ ความหวานจาก หอมใหญ่มั่ง อันนี้ก็ให้ความหวาน แต่ไม่ต้องไปใส่ ซีอิ๊วดำเด็ดขาดนะคะของแม่บัวไม่มี
อืม อ่าได้ที่
มะเขือเทศ คลุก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  ทอดพริกหน่อยนึง
ไปเลยทีนี้
ช้อนหนึ่งเนาะ
ช้อนพอ ไปขึ้นไปแก๊บขึ้น
เอาพอกลิ่นได้กลิ่น
เอากลิ่นแค่นั้นแหละ พอผัดเลยเดี๋ยวพี่ขอชิมนะ
เอาลงเสียใจไม่ว่าลูกซื้อ ไม่ได้ไม่ได้
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
อืม
สู้เส้นสดไม่ได้จาน เส้นนี้แซ่บ
ก็แล้วแต่ยี่ห้อด้วยป้าบัวบางทีวุ้นเส้นมันก็มีหลายยี่ห้อ
โอ้
แต่ว่า
อ่ะ
บางทีถิ่นไหนมีวุ้นเส้นแบบไหนก็ใครชอบแบบไหนก็ใช้อย่างนั้นเนาะป้าบัวอย่างที่ว่า ใครชอบเส้นนิ่มเส้นแข็งไม่เหมือนกันแต่ละยี่ห้อ
เสร็จแล้ว
ปิด
เดี๋ยวตักใส่จาน
อ่าอันนี้เสร็จเนาะเชฟ
เรียบร้อยครับผม
ตักใส่จานเลยเชฟ
ผัดวุ้นเส้นอย่างหอม
ปิดแก๊สเลยจ้ะ
อืมหอมมาก
อร่อย
มา
ตักใส่จานเลย
เรามีเชฟ กิติมศักดิ์เชฟฤทธิ์ชิม
ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเชฟฤท
ยกออกเลยเชฟดิ
ธิ์ต้องเป็นคนชิม อ่า ไม่ให้ป้าบัวชิมหรอกเจ้าของสูตร เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมบอกป้าบัวอย่าชิมอันนี้
วุ้น
วุ้นเส้นสูตรป้าบัวใช่ไหมป้าบัวบอกวุ้นเส้นสูตรป้าบัวใช่ไหม
สูตรป้าบัว
ใช่
ไม่ให้ป้าบัวกิน
เออ
เชฟฤทธิ์
อันนี้
ชิม
เชฟมาทำสูตรป้าบัว
มาทำสูตรป้าบัวแล้วเป็นยังไงป้าน้อยถอดแมส
เชฟ ต้องชิมก่อน
อะไรอะชิมเหรอ
เอาชิม
มาชิม
ชิมชิม
ชิมเอาถ้วย
อ่า
เอาให้อาจารย์
ถ้วย
ชิมเหรอ
ถ้วยด้วยให้อาจารย์ชิมด้วย
อาจารย์ชิมดูก่อนนะอาจารย์
เอามาตักคนละถ้วยคนละถ้วย
อาจารย์ชิมตรงนี้แหละ
ชิมตรงนี้แหละ
คนละถ้วย
ไม่ต้องใส่ไป เป็นไงเชฟลิสก่อนเชฟลิส
โอ้โหสูตรป้าบัวนุ่มอร่อย
นุ่มอร่อยนะเขาดู
แต่ป้าบัว
นุ่มอร่อย
วันเนี้ยอันเนี้ยผมแกล้งให้ชิมเพราะอะไรวะป้าบัว ดูคลิปมา 3-4 คลิปแล้วไม่เห็นหน้าที่แท้จริงของเชฟลิส
เออรออยู่
แกล้งเปิดแกล้งเปิดว่าหล่อขนาดไหนเนี่ยต่อไปจะเป็นพระเอก
สูตรป้าบัว
นี่ชิมแล้วร้อนเลยนะ
ครับ
ไม่อร่อยก็
เป็นยังไงทักได้เป็นยังไงคะ
อ่ะ
ขาดอะไรไม่ได้
ชิมก่อน
ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะ
ชิมดูทักนิดก่อนอาจารย์
มา
ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะขี้เกียจ
นี่ครับ
ไม่ต้องใส่
ใส่ ไม่ต้องใส่เลย
อร่อยแล้ว
เอาอาจารย์ชิมเลย
ชิมเลยผมกินคำโอ๊ะโอ๊ะอย่างนี้เลย
ค่ะ โอ้ย
โอ้เลย
โอ๊ะ
อาจารย์เอาน้อยถือให้อาจารย์
โอ๊ะโอ๊ะ นี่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 ครับ
ถือให้อาจารย์
นี่เลย
แม่บัวปกติไม่เคยใช้วุ้นเส้นแบบแห้งอ่ะ
อืม
พอแช่น้ำนั่นมัน
นุ่มไหมอาจารย์นุ่มแล้วนะ
ป้าบัวผมชอบอย่างนี้
รอ
เออ
แม่บัวไม่ชอบ
แล้วแต่คนชอบนะเชฟลิสเนาะ
ใช่
โอเคครับ
คือสูตรนี้วุ้นเส้นเนี้ยถ้าคนชอบนุ่ม นี่เลย
อืมอันนี้เลยเหรอ
มันนุ่มนิ่ม
อืม
เด็กต้องชอบ แต่คนชอบแบบเอ้ยจะต้องแข็งๆเป็นเส้นๆหน่อย ก็ไปเอาวุ้นเส้นอีกแบบนึง
ใช่
ใช่
ป้าน้อยมาป้าน้อย
เดี๋ยวชิมไม่ชิมไม่ค่ะ
ป้าน้อยเอาให้สุดไอ้นั่นเลยนะ
เอาป้าน้อยชิมเร็ว
เอาพูดตามจริงนะอย่าไป
เดี๋ยวแป๊บ
ๆอย่ามาชมนะ
เอาภาษา
คือ
แรงเลยนะแรงใต้นะ
อะไรเนี่ยที่ออกนะ
บอกตรงนะ
ไม่อย่าขี่หก
ที่
อย่าขี่หก
50 ปีที่ผัดวุ้นเส้นเนี่ยจะทำแบบนี้ตลอด
อืม
แต่ที่เขาขายนะใส่ซีอิ๊วใส่
หนู
กะหล่ำปลี
หนูไม่ชอบ
แม่บัวไม่ชอบกิน
แรงใต้
แกงใต้กินเนี่ยผัดวุ้นเส้นต้องกินเส้น
แม่บัวแม่บัว
ตัวแม่บัว
ครัวแม่บัวนี่
อืม
ไม่เหมือนตัวเองทำ
ไม่จะเหมือนเพราะว่าหนู
ไม่เหมือน
นิดนึง
อ่า
แต่นี่อร่อยแบบอย่างหนึ่งอีกคืออร่อยแล้วกลมกล่อมแล้วนุ่ม
ว่าเขาไม่ได้เขาบอกสูตรเขา
ไม่ขี้หกเนี่ย
อืม
พูด
ที่แม่บัวบอกว่าผัดวุ้นเส้นสไตล์แม่บัว ซึ่งไม่รู้จะไปเหมือนกับสูตรใครนะ แต่แม่บัวก็ทานมาอย่างนี้ตลอดอะ
จ้ะ
นะคะ ก็คือสูตรแม่บัวแล้วกัน
จ้ะ
ก็ไปที่ไหนก็ไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้ไม่เคยเจอนะคะวันนี้ก็ฝาก FC ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะพ่อลูกพ่อแม่ลูกเที่ยวกันกินตามสบายไม่กลับบ้าน ครัวป้าบัวก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ <coughs> คลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟฤทธิ์ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ